อ้ายสิเซือนะครับขอบคุณพี่ดีเจร้อยสองจุดเจ็ดห้าน้ำโสมเรดิโอด้วยนะครับ ตั๋วสาอ้ายสิเซือครับผลงานการประพันธ์ของอาจารย์อำไพมณีวงศ์ อยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งอยากมีคนรู้ใจครับ แล้วตัวอะไร ห่างใจ ได้ คือตัวบอกว่าตายดอกเอ อายที่ว่า เจ็บตาสางเสียวสา ใจสั่นมา เสือเจ้า อยู่กับเขา ย้อนหักแหง และไฟของโลกกันแกงในใจอยู่เสมอไป เศร้าอยากอยู่ แย้มใด บอกพี่ชาย แน่เด้อ น้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั๋วสาอ้ายสิเซือครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ตัวไอ้สันเจ้าได้ ยัง เห็นจังจังก็ยังหาทางแก้ตัวทั้งที่รู้ที่เห็นอยู่สัวชัวยังออกตัวบอกอายไม่ใช่ความจริง เราเราสองคน ที่ยอมทนก็คนหัวใจไม่รักอยากรู้ไหม ว่าทำไมจึงยอมเจ็บหนักอายอกหักยังไม่พร้อม จึงยอมเสมอ เธอทำใจมันเจ็บแห้งใจอายแค่นอเธอทำใจมันเจ็บแห้งใจอายแค่นอตัวฉันจอจอเพียงเพียงหกหางอยู่ตอนหน้าบอกเราบ่มีเขาว่าแล้วหันจะย่างไปกับเขาทาทางสองเกี่ยวไอ้เพื่อเดียวเห็นเงาของพระกันพากันไปเที่ยวแต่เดียวกับหูว่าเกิดที่ไม่ควรมา ตัวสา ก็สิยอมเสียบ่รักมา เพื่อเธอสุขใจ คำว่ารักฉันจะหากคอยให้อภัยอยากบอกเชิญตามสบายโทรมาวันไหนโทรหัวใจคง พอ บอกขอให้เธอเศร้าตัวอายบอกขอให้เธอเศร้าตัวอายมันทำมาได้ก็ยังคงคือเก่าหูกันเอาบ่หูกระชังจำเอออีกจังไม่เว้นรักไม่เป็นหรือว่ารักมากไป สงสารหัวใจ ตัวเอง เด้อ
และนี่คือเทวาพรเทวัญนะครับขอฝากไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยนะอัลบั้มชุดล่าสุดชุดแรกนะก็ชุดเดียวที่ นำเสนอกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณบริษัทเซ็นทรัลโกจำกัดนะครับที่ให้โอกาสขอบคุณ คณะทีมงานขอบคุณพี่ดีเจ นะขอบคุณอาจารย์ จ้อนินจาขอบคุณพี่น้อง ชาวอำเภอน้ำโสมและอำเภอไกลเคียงหลายๆฝากเทวาพรเทวันไว้น้ำแน่เด้อ